สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC นะครับพบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้ช่างณเดชพามา ไม่ใช่พามาดิ เรียกว่าลากเลยฝ่า ลากไต่สายครับ <laughs> เมื่อคืนไต่สายก็ไปตกกุ้งมา มาดูเขาหน่อยว่าวันนี้เขา ได้เท่าไหร่ปะครับ กุ้งนี่เขาตกขายนะไต่นะ โลเท่าไหร่300เหรอ
ครับรวมตอนนี้กุ้งมันยังไม่โตเท่าไหร่
ไซส์รวมเล็กใหญ่เนาะเป็นกุ้งตกนะครับ ไต่ไปตกมากับพี่วัดเมื่อคืนช่างณเดชไม่ได้ไปด้วยเพราะว่า ช่วงนี้จังหวัดตราดฝนมันตกแทบทั้งวันครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ไปตกแล้วเราถ่ายคลิปไม่ได้ครับถ่ายคลิปยาก นี่ ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะ ไปตกให้ชมนะครับดูโอ้โหกุ้งสดๆ กุ้งสดๆจากคลอง เดี๋ยวดูช่องไหน ติดช่องไหนนี่ กุ้งแม่น้ำธรรมชาติครับผมแหม ได้เป็นโลแล้วแต่เนาะโลฝาปะเนี่ย
โลครับ
โอ้โห ดูวะ ใสกำลังกินเลยครับ นี่ตัว แหม เป็นกุ้งธรรมชาติกุ้งจากคลองอะครับ ตอนนี้ไต่เขาใส่กระป๋องเพื่อที่จะเอาไปขายนะ อย่างนี้ได้แน่นอน300-400เนาะ ได้พอได้ค่าน้ำมันกับข้าวกับปลาครับ ดูชัดๆกันอีกทีนะเมื่อกี้ย้อนแสงบุบวาบบุบวาบครับนี่ แม่ ตัวสีสวยน่าเจี๊ยะเหลือเกินครับผม ไปแล้วมันตกมัน ฝนตกก็ถ่ายไม่ได้หยุดหยุดตกตกอย่างเงี้ยครับมันถ่ายยากช่างณเดชเลยยังไม่ได้ไปเนาะ เดี๋ยวรอ อากาศดีน้ำดีฝนดีทิ้งแล้วจะไปถ่ายให้ชมนะครับกับการตกกุ้งธรรมชาติแบบนี้เนาะ อ่ะก็นี่เช้านี้พามาชมกุ้งเฉยๆครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่างณเดชด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ